สวัสดีครับ srirachacamp นะครับวันนี้ผมก็จะนำผ้าโม่งนะครับมานำเสนอคุณลูกค้านะครับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่ กำลังต้องการผ้าโม่งครับที่สำหรับ เอาไว้ใส่ขี่รถมอเตอร์ไซค์หรือว่าใส่ทำงานทำงานทำสวนทำไร่ทำงานต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับตากแดดนะครับตากแดดตากลมนะครับผมก็ทางเรามี ตัวผ้าโม่งนะครับมานำเสนอคุณลูกค้านะครับผมจะเป็นผ้าโม่งเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ทั้งหมดเลยนะครับผมมีหลายลวดลายหลายรูปแบบนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะนำมาไม่กี่ตัวนะครับมานำเสนอให้คุณลูกค้าชมนะครับ อ่าผมผมนำมาทั้งหมดแปดลายนะครับที่เอามานำเสนอคุณลูกค้านะครับที่จริงก็มีเยอะนะครับมีเป็นสิบสิบลายเลยนะครับผมอ่าเป็น free size นะครับสามารถใส่ได้ทุกไซส์นะครับผมผู้หญิงก็สามารถใส่ได้นะครับตัวผ้าก็จะเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์อย่างดีระบายอากาศได้อย่างดีนะครับไม่อับไม่ชื้นนะครับสามารถ ถอดซักได้เวลาเราทำงานเสร็จแล้วนะครับ อ่ามาดูเนื้อผ้าเลยดีกว่าครับเรามาดูตัวแรกครับตัวแรกจะเป็นลายพรางนะครับผมเป็นลายพรางเหมือนลายพรางทหารนะครับชิ้นละเก้าสิบเก้าบาทนะครับทั้งหมดเลยทางเรามีบริการจัดส่งให้นะครับไม่ว่าจะเป็นโอนหรือปลายทางนะครับอ่าตัวนี้จะเป็นลายพรางทหารนะครับนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ผ้าก็ จะเป็นรูตะข่ายนะครับในกล้องไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ นี่นะครับสามารถมองทะลุได้เลยนะถ้าเรามองกับแสงแดดนะครับถ่ายเทอากาศได้ดีมากนะครับ นี่ นี่นะครับแล้วผมจะลองใส่ให้ดูเลยนะครับผมจะเป็นโม่งนะครับไว้ใส่ตกปลาหรือใส่ขี่รถใส่ทำงานก็ได้นะใช้ได้เหมือนกันนะครับ อ่าจะไม่รัด จะไม่รัดหน้าเราเกินไปครับจะพอดีเลยเขาจะรัดเข้ากับโครงหน้าของเราพอดีเลยนะครับนี่จะเป็นผ้าโม่งครับจะไม่ใช่ผ้าบัฟนะผ้าบัฟก็จะมีแค่ครึ่งเดียวแล้วก็รูดลงเลยนะครับผมตัวนี้จะเป็นโม่งแบบนี้เลยถ่ายเทอากาศได้ดีนะครับแล้วก็มีช่อง นี่ช่องข้างๆนะครับผม ถ่ายเทอากาศได้ดีสามารถถอดซักได้นะถ้าเปียกฝนเปียกอะไรก็สามารถถอดซักได้อ่าตัวนี้จะเป็นลายพรางนะครับอ่าหนึ่งชิ้นแล้วนะครับอ่ามาดู ลายต่อไปนะครับ อ่าลายต่อไปก็ตัวนี้จะเป็นลายพรางเช่นเดียวกันนะครับแต่จะเป็นลายพรางหิมะนะครับผมจะเป็นสีขาวนะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็ทักแชทเพจของเรามาได้เลยทางเรามี หลายรูปแบบนะครับหลายสีเลยหลายลวดลายด้วยนะครับคุณลูกค้าสนใจลายไหนก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นลายพรางหิมะนะจะเป็นสีขาวแบบนี้ ลักษณะเหมือนกันหมดเลยนะครับต่างแค่ลวดลายนะครับผมแล้วก็สีสันเท่านั้นนะครับเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์เหมือนกันหมดเลยนะครับนี่นะครับจะเป็นสีขาว เป็นลายพรางสีขาวอย่างนี้เลย นะครับ จะมีประมาณนี้นะครับหรือว่าเราจะเปิดครึ่งเดียวก็ได้นะครับผมนี่เวลาเราทำงานเราหายใจไม่ออกนะก็เปิดครึ่งเดียวก็ได้ไม่ว่าจะใส่ทำสวนทำไร่ทำนาใส่ตกปลานะครับ หรือว่าใส่ขี่รถนะครับก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมเวลาเราอยากจะขี่รถไปทริปนะไปเที่ยวไกลๆนะครับผมอากาศก็อาจจะร้อนนะครับแล้วก็ต้องมีผ้าโม่งแบบนี้นะครับ มาดูชิ้นต่อไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ลายพรางภูเขานะครับผมมาดูเลย ลายพรางภูเขานะครับนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ลวดลายนะครับ นี่ลูกค้าท่านใดชอบลายไหนนะครับก็เลือกกันเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับผมลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับหรือทักแชทเพจเข้ามาได้เลยนะครับผมเข้ามาสั่งกันได้เลยนะในเพจได้เลยนะครับ ทาง srirachacamp นะครับนี่ตัวนี้จะเป็นลายพรางภูเขานะครับผมจะเป็นลายพรางแบบนี้เลย จะสีกลมกลืนกับใบไม้นะครับธรรมชาตินะครับผม ว่าจะใส่ล่าสัตว์ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ ลายพรางภูเขานะครับมาดูลายต่อไปนะครับ ลายต่อไปก็จะเป็น ลาย ลายพรางนะครับดิจิตอลอ่าจะเป็นลายดิจิตอลนะครับ นี่เป็นลักษณะอย่างนี้ นี่ครับลายดิจิตอลนะ จะใส่ได้ทุกไซส์เลยนะครับผู้หญิงก็สามารถใส่ได้นะครับผม คนตัวเล็กตัวใหญ่ก็ใส่ได้หมดเลยเขาจะรัดเข้ากับโครงหน้าของเราพอดีนะครับจะไม่แน่นเกินไปแล้วก็ไม่หลวมจนเกินไปนะครับผมนี่จะเป็นลักษณะนี้ ยืดหยุ่นได้นะครับผมสามารถใส่ได้ทุกไซส์เลยนะครับ จะเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์อย่างดีเลยถ่ายเทอากาศได้ดีแน่นอนนะครับผมสำหรับผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับผมแข็งแรงทนทานนะสามารถถอดซักได้อ่าหรือว่า ใครที่ชอบสีพื้นนะครับแต่เป็นสีเดียวสีโทนเดียวนะครับอันนี้จะเป็นสีเขียวขี้ม้านะครับผม อ่า เป็นสีโทนเดียวนะครับใครที่ไม่ชอบลวดลายนะครับก็ทางเรามีแบบเป็นสีพื้นนะครับสีโทนเดียวให้อยู่นะครับผมจะมีสีเขียวแบบนี้นะครับสีเขียวขี้ม้าสีน้ำตาลนะครับนี่สีน้ำตาลล้วนนะครับแล้วก็สีดำนะครับมีเช่นเดียวกันนะครับผมนี่จะเป็น สีโทนเดียวนะครับผมนี่จะเป็นลักษณะอย่างนี้ อ่าใครที่ชอบสีโทนเดียวนะครับสีพื้นนะครับทางเราก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ชิ้นละเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับผม ทางเรามีบริการจัดส่งให้นะครับไม่ว่าจะเป็นโอนหรือปลายทางนะครับมาดูลายต่อไปนะครับตัวนี้จะเป็นลายใบไม้นะครับผม นี่จะกลมกลืนกับธรรมชาตินะครับเวลาเราไปล่าสัตว์นะครับผม นี่นะจะเป็นลายใบไม้ ถ้ามองในกล้องก็อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นลวดลายใบไม้กิ่งไม้นะครับผม เป็นลักษณะนี้เลยใครที่ชื่นชอบลายไหนก็สามารถ ทักแชทเพจของเราเข้ามาได้เลยนะครับทางเรามีตัวอย่างให้เลือกนะครับมีหลายเบอร์เลย มีหลายตัวเลยนะครับผมสำหรับผ้าโม่งของเรานะครับ ตัวนี้จะเป็น เป็นสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลล้วนนะครับผมสำหรับตัวนี้นะเป็นสีพื้นเช่นเดียวกันสีน้ำตาลล้วน นี่นะครับสีน้ำตาลล้วนเลย อ่าผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ ปึ๊บ ไม่ร้อนนะครับผมตัวนี้นะเป็นผ้าผ้าบางนะครับระบายอากาศได้ดีมากนะครับผมนี่ ใส่แล้วไม่ร้อนนะครับเพราะว่าเขาเป็น ผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับ สามารถมองถ้าเราเทียบกับ กับมองกับแสงแดดนะครับสามารถมองทะลุได้เลยนะครับผมเป็นผ้าบางนะครับไม่ใช่ผ้าหนานะครับสามารถถ่ายเทอากาศไม่อับชื้นนะครับเวลาเราใส่ขับรถหรือใส่เดินทางใส่ตกปลาก็ได้นะครับผมลูกค้าตามใจลูกค้าเลยลูกค้าจะ นำมาไปใส่ทำอะไรนะครับทำสวนทำไร่ทำนานะครับก็สามารถใช้ได้นะครับชิ้นละเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ สนใจก็ทักแชทเพจของเรามาได้เลยสำหรับนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอครับตัวผ้าโม่งครับ ผ้าโม่งกันแดดนะครับผมไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ